วันนี้เราจะมารีวิวเสียง หรือว่าแนะนำการใช้ Boss Effect กีตาร์นะครับ Boss Me-25 กีตาร์ Multi Effect จะแนะนำแค่เสียง Phaser นะครับ หรือว่าเสียงไหลหมอลำ เสียงเกี่ยวง่อนบ้านเฮานี่นะครับ ก็แนะนำมือใหม่นะครับ ที่ว่ายังแนะนำนะ ถือว่าแนะนำ บ่ได้สอนหรอกครับ แนะนำเพื่อมีแนวทาง เอาของผมก็ใช้กีตาร์ทรงสแตรทนะ สควายเออร์ นะครับ มาเริ่มกันแนะนำกันเลยครับ นี่ครับผม เราก็กดเข้าไปที่ Edit อันนี้ผมตั้งไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวแนะนำใหม่เลย ใหม่เลย แต่ว่าดีเลย์กับรีเวิร์บนี่ผมสิเฮ็ดตายโตไว้เลยนะ นี่ครับเสียงแรก กดเข้าไปที่ไดรฟ์ Preamp นี่ ไปที่โปรแกรมที่ 2 ครับ เลขที่ 2 แล้วเราก็กด G ไป ตัวหนังสือกระพริบแบบนี้ แล้วก็ตั้งวอลลุ่มสามตัวนี้สิเป็นเบส กลาง แหลมนะครับ ภาษาเรา เบสกีตาร์ของผม ผมมักหนาๆ จักหน่อย ผมก็สิใส่ประมาณ 65 65 66 ก็ได้ครับ เสียงกลาง กลางก็ของผมใส่ไปที่ 60 ครับ แต่เสียงแหลมนี่ผมสิบ่ค่อยเน้นปานใดนะ ผมสิเอาไว้แค่ 50 ครับ พอหม่องนี้แล้วแล้ว เราก็กดไป มันก็สิมาปกติแบบเก่าครับ นี่ครับเสียงที่ได้ ที่นี่เราก็ คันว่าเราพอใจแล้วก็ ไปที่ modulation นะครับ มันสิขึ้นไฟกระพริบแบบนี้ โปรแกรมที่สอง มันสิไปเสียง Phaser ก็อ่านเบิ่งก็ได้ เสียงที่สอง Phaser โอเค Preamp ผมสิตั้งไว้แค่บ่เกิน 5 ครับ 5 ก็ได้ ทีนี้โทนเรา แล้วผมสิมาประมาณ 80 ลองเบิ่งก่อนครับ แต่ความดังของ Phaser นี่ของผมสิเอาประมาณ 40 ถึง 43 ผมเอา 42 ก็สิได้ประมาณนี้ครับ แต่สำหรับผมนี่ผมคิดว่ามันต้องวนช้าๆ นะจั่งสิม่วน เสียงแบบแห้งๆ เลย คันว่านั่นก็ประมาณ อันนี้ประมาณลอง 75 เบิ่ง คันว่าพอใจแล้วก็ใส่ดีเลย์ไปเลย ผมตั้งตายตัวไว้แล้ว ส่วนดีเลย์นี่แล้วแต่คนมักนะครับ ดีเลย์กับรีเวิร์บ ผมตั้งไว้ ลองเสียง นี่นะครับ ก็ถือว่าแนะนำกันไปนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าแล้วอยากเปลี่ยนซาวด์หรือจั่งใดก็ นี่นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ยังบ่เก่งปานใดนะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ หรือว่าอยากได้ให้รีวิวเสียงใดก็บอกได้เลยครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นการพ่วงเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ก้อนมาเข้า Boss Me-25 จั่งใดเดี๋ยวค่อยติดตามกันเด้อครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม